คุณแม่สิริพรนะคะบอกว่าอายุ สามสิบสอง ค่ะ วันนี้เพิ่งจะแท้งน้องไปเป็นครั้งที่สาม นับเป็นท้องที่สี่ แสดงว่าท้องแรกประสบความสำเร็จไปแล้ว มีลูกแล้วครูก็ เข้าใจถูกไหมคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็แท้งซ้ำมาตลอด สาม ครั้ง อายุแค่ สามสิบสอง ปีอ่ะครูก็จะวิเคราะห์ให้ฟังในเรื่องของการแท้งนะคะ ซึ่งการแท้งติดกัน สาม ครั้งแบบนี้ครูก้อยขอเรียกมันว่าแท้งซ้ำ และครูก้อยขอคาดเดานะคะ ซึ่งจากข้อมูลไม่ได้ให้มาแบบละเอียดว่าการแท้งทุกครั้งไม่เกินไตรมาสแรก ครูก้อยคิดว่าแม่เกิดการแท้งในไตรมาสแรกทั้งหมดนะคะ ในท้องถัดๆมาที่ไม่ประสบความสำเร็จ จะบอกแม่ๆว่าการแท้งในไตรมาสแรกคือไม่เกินสามเดือนแล้วหลุดหมด ไม่เกินสามเดือนแล้วเลือดตกออกมาตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะหลุดเองตามธรรมชาติ หรือบางทีหลุดออกไม่หมดตามธรรมชาติหมอก็ดูดออกมา หรือว่าต้องขูดมดลูก ทุกอย่างก็เรียกว่าเป็นการแท้งในไตรมาสแรก หรือรวมแม้กระทั่งท้องลม คำว่าท้องลมหมายความว่าตรวจเจอว่าท้อง ตรวจเจอขึ้นฮอร์โมน เอช ซี จี สองขีด แต่พอประมาณหกวีคไปอัลตราซาวด์เจอถุงตั้งครรภ์แต่ไม่เจออะไรอยู่ในถุงตั้งครรภ์เลย เห็นแต่ถุงตั้งครรภ์เปล่าๆไม่มีตัวเด็กอยู่ อันนั้นเรียกว่าท้องลม ก็จัดเป็นการแท้งรูปแบบหนึ่ง เพราะสักพักหนึ่งท้องลมนั้นแหละมันก็จะหลุดออกมา เพราะว่ามันไม่มีตัวอ่อน ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นการแท้งในไตรมาสแรก หรือไม่ว่าจะเป็นท้องลม ไม่ว่าจะเป็นแท้งครบ คือหลุดออกมาเอง หรือว่าคุณหมอดูด หรือว่าคุณหมอขูดมดลูก มันเกิดมาจากตัวอ่อน มีความผิดปกติทางโครโมโซม หรือมีความผิดปกติของตัวเขาเอง คือเขาไม่สมบูรณ์ แล้วเขาก็ฝ่อหยุดพัฒนาไป แล้วจึงทำให้ครรภ์นั้นน่ะไม่มีการเจริญเติบโตต่อ แล้วก็เกิดการหลุด การหลุดก็จะมีสองแบบ คือหลุดตามธรรมชาติ คือแท้งครบ คือหลุดเอง หลุดมาทั้งถุงตั้งครรภ์เลย ไม่ต้องขูดมดลูกกับมันแท้งค้าง ก็คือแท้งแล้วถุงตั้งครรภ์ไม่หลุด แต่ตัวอ่อนไม่พัฒนาแล้ว เช่น แปด วีคแล้วก็ควรจะมีหัวใจแล้ว ควรจะมีขนาดโตเท่านั้นเท่านี้แล้ว แต่ก็ยังเล็กเท่าเดิม แล้วก็ไม่มีหัวใจ ไม่มีสัญญาณชีพ แต่ก็ยังไม่หลุดออกมา แบบนี้คุณหมอก็จะเหน็บยาสอดยาบังคับให้เกิดการหลุดนะคะ หรือถ้าไม่หลุดออกมาจริงๆก็ดูด ถ้าไม่หลุดก็ขูดมดลูก ทั้งหมดทั้งปวงก็เรียกว่าการแท้งทั้งหมด ซึ่งตัวอ่อนที่มีความผิดปกติตั้งใจฟังสืบเนื่องมาจากเซลล์ไข่ที่ไม่สมบูรณ์ตั้งแต่ต้น เมื่อเซลล์ไข่ไม่สมบูรณ์ ไข่ใบนั้นน่ะที่มันตกอ่ะ แล้วสเปิร์มของพ่อเนี่ยมาเจาะปฏิสนธิอ่ะ บังเอิญว่าไข่ใบนั้นที่ตกอะแม่มันไม่สมบูรณ์ แต่สเปิร์มพ่อยังทำงานได้ ยังแข็งแรงดี ทำให้เราท้องได้ มาเจาะไข่ที่ไม่สมบูรณ์ พอเจาะไข่ที่ไม่สมบูรณ์ปุ๊บ เกิดเป็นตัวอ่อนได้ค่ะ แป๊บหนึ่ง แล้วก็ฝ่อ ซึ่งรกเนี่ยยังคงพัฒนาไป ถุงตั้งครรภ์ยังคงพัฒนาไป แต่บางทีตัวอ่อนฝ่อแล้ว เราจึงเจอว่าเป็นท้องลม หรือบางเคสตัวอ่อนก็พัฒนาเข้าไปฝังนะคะ ในถุงตั้งครรภ์เรียบร้อยแล้ว มีถุงตั้งครรภ์มีรก มีตัวอ่อนเรียบร้อยแล้ว แต่พอผ่านไปจนถึงอายุครรภ์ที่ควรจะมีหัวใจ ตัวอ่อนตัวนั้นเขาผิดปกตินะคะ ธรรมชาติมันฉลาดมาก มันรู้ว่าตัวอ่อนตัวนี้ผิดปกติไม่สมบูรณ์ เพราะมาจากไข่ที่ผิดปกติ ไข่แก่ ไข่เสื่อม ไข่ที่มีโครโมโซมผิดปกติ ไข่ที่ไม่สมบูรณ์ ไข่ที่เหี่ยว ไข่ที่ฝ่อนะคะ มันจึงบังคับยุติว่าไม่ต้องมีหัวใจนะ เพราะว่าเธอไม่สมบูรณ์ เธอไม่ควรจะกำเนิดไปเป็นทารกที่ผิดปกติ ดังนั้นฉันจะทำให้เธอไม่มีอวัยวะที่สำคัญที่จะไปเป็นมนุษย์ได้ ก็เลยไม่ให้เกิดพัฒนาไปเป็นหัวใจ พอไม่มีหัวใจก็เท่ากับว่าทุกอย่างจบ ตัวอ่อนตัวนั้นก็คือไม่มีชีวิตนะคะ ก็เลยเกิดการขับ มดลูกก็รู้ค่ะ มดลูกก็ฉลาดว่า เธอมาฝังอยู่แต่เธอไม่มีชีวิต ฉันก็จะมองเธอเป็นสิ่งแปลกปลอม มดลูกมันก็บีบ ขับแล้วก็เกิดการแท้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยการแท้งในไตรมาสแรกเราเรียกว่า natural selection เป็นกฎการคัดเลือกตามธรรมชาติที่ธรรมชาติจะเลือกสรรเฉพาะสิ่งมีชีวิตที่มีความสมบูรณ์เท่านั้นให้กำเนิดไปเป็นมนุษย์ เพื่อไม่ให้เกิดการกลายพันธุ์ เพราะฉะนั้นเมื่อเราฟังทุกอย่างมันเป็นวิทยาศาสตร์ เราจะไม่เสียใจ แล้วเมื่อเราทราบสาเหตุ เราจะไปแก้ไขที่ต้นตอ ไม่ใช่แก้ไขที่ปลายเหตุ บางคนพอมีภาวะแท้งเลือดเริ่มหลุดคิดอย่างเดียวว่าอยากจะไปบอกหมอว่าขอฉีดยากันแท้ง ซึ่งมันคือการรักษาที่ปลายเหตุ ครูก้อยจะบอกว่ายากันแท้งคือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน มันไม่มียากันแท้งค่ะ แต่เขาเรียกว่ายากันแท้ง ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนทำหน้าที่อะไร ฮอร์โมนตัวนี้ตามธรรมชาติมันเกิดขึ้นมามากหลังจากไข่ตก เมื่อไข่ตกและไข่ใบนั้นได้รับการปฏิสนธิเป็นตัวอ่อน ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนในร่างกายจะเพิ่มขึ้น เพื่อปรับระดับอุณหภูมิของร่างกายให้อุ่นขึ้น warm มดลูกให้มีสภาวะอุ่น เพื่อให้ตัวอ่อนมาฝังเป็นรังน้อยๆ ต้องเป็นรังอุ่นๆ เห็นไหมคะ ทุกอย่างมันเลียนแบบธรรมชาติทั้งหมดเลย และเป็นตัวทำให้ผนังมดลูกเนี่ยฟูขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าฮอร์โมนที่มีอิทธิพลต่อมดลูกมีอยู่สองฮอร์โมนคือเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรน เอสโตรเจนเนี่ยจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงที่ไข่มีการเจริญเติบโต เพราะฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือฮอร์โมนเพศหญิงเป็นตัวหล่อหลอมให้ไข่มีการเจริญเติบโตและให้ไข่เนี่ยสุก มีเนื้อไข่สุกที่เรียกว่า polar body ไข่ไม่สุกไข่อ่อนตกมาก็ไม่ปฏิสนธินะคะ ต้องเป็นไข่สุก ซึ่งคนที่มีเอสโตรเจนถึงเท่านั้นนะคะ ถึงจะมีไข่สุกได้พอไข่สุกปุ๊บเอสโตรเจนทำหน้าที่ให้ผนังมดลูกหนาตัวขึ้น แต่โปรเจสเตอโรนจะทำให้มดลูกนั้นฟู มดลูกหนากับมดลูกฟูไม่เหมือนกัน มดลูกเนี่ยมันหนาแล้วมันยังไม่พอมันต้องฟูด้วยมันต้องฟูแล้วมันต้องมีรูพรุนๆเหมือนฟองน้ำแบบนี้นี่คืออิทธิพลของฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเพราะว่าพอตัวอ่อนมาฝังอะค่ะถ้ามันไม่ฟูเนี่ยนะคะมันจะไม่ซวบ คือตัวอ่อนจะไม่ซวบพอไม่ซวบเนี่ยนะคะมันก็จะไม่ฝังแน่นมันจะแข็งอะพูดง่ายๆว่าถ้ามันหนาอย่างเดียวมันจะแข็งตัวอ่อนจะดีดได้แต่ถ้ามันหนาแบบฟูแบบว่ามีรูพรุนเนี่ยมันจะซวบอ่าตัวอ่อนก็จะฝังตัวอยู่แน่นเลยไม่หลุดพวกนี้นะคะนั่นคืออิทธิพลของฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยมีภาวะพร่องโปรเจสเตอโรนก็คือหลังจากท้องแล้วเนี่ยมักจะมีเลือดออกก็คือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนต่ำตัวอ่อนมันไม่ซวบอะแม่มันก็เลยมีเลือดเนี่ยค่อยๆออกมาแล้วอาจจะเกิดภาวะแท้งคุกคามซึ่งแท้งคุกคามกับแท้งอันเนื่องมาจากความผิดปกติของตัวอ่อนเนี่ยคนละเรื่องกันคนที่แท้งคุกคามคือตัวอ่อนของเขาอะปกติพร้อมจะมีชีวิตอยู่แต่มดลูกอะอุ้มไม่ได้หนาไม่พอไม่มีความฟูครูก้อยก็เลยบอกว่าเราต้องกินโปรตีนเนี่ยเข้าไปด้วยคือเราต้องเสริมความหนาตัวหนาฟูจากสารอาหารซึ่งโปรตีนเป็นตัวสร้างการเจริญเติบโตของเซลล์ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเร่งผนังมดลูกให้หนาฟูหนาตัวและแข็งแรงกล้ามเนื้อมดลูกเรียงตัวสามชั้นพร้อมที่จะฝังนั่นคือในเรื่องของโภชนาการด้วยนะคะ